ฮอตปรอทแตก สิงโต ปราชญา สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ฮอตประหลอดแตกอีกรายแล้วนะคะสำหรับหนุ่มหล่อผิวเข้มสิงโตปราชญานักแสดงไอดอลที่โด่งดังจากซีรีส์เรื่อง โซตัส The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งก็ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการบันเทิงไทยและวงการบันเทิงเอเชียค่ะสิงโตมีชื่อจริงว่าปราชญาเรืองโรจน์นะคะชื่อเดิมของเขาคือปราชญาชีวนรสุชากุลชื่อเล่นของเขาคือสิงโตค่ะเขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนภารตวิทยาระดับมัธยมศึกษาในแผนการเรียนวิทย์คณิตจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันสิงโตได้ย้ายเข้ามาเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะโดยเริ่มเรียนใหม่ตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งสิงโตเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการเป็นนักแสดงนำในซีรีส์เรื่อง โซตัส The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งซึ่งรับบทก้องภพคู่กับคริสพีรวัตรแสงโพธิรัตน์นิสัยส่วนตัวสิงโตเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงค่ะเวลาอยู่คนเดียวเขาจะใส่หูฟังฟังเพลงหรือไม่ก็อ่านหนังสือถ้าสนิทกับใครก็จะพูดเยอะและก็ทำตัวรั่วๆฮาๆใส่ได้แต่ถ้าไม่สนิทกับใครเขาจะดูเป็นคนนิ่งๆค่ะผลงานการแสดงของสิงโตนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องแรก โซตัส The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งต่อมาคือเรื่อง Little Big Dream ความฝันอันสูงสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ You Print Series ตอน First Class คุณแม่วัยใส The Series โซตัส S The Series และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Friend Zone เอาให้ชัดส่วนผลงานภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Another Face ผลงานเพลงของเขาคือเธอทำให้ฉันโชคดีคู่กับคริสพีรวัตร
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset